Mais non, c'est quoi un cupcake là? Un cupcake.
Moi, je suis sûr.
T'as bien donné Rose Bobo à Julien.
มาแล้วจ้ามาแล้วหนึ่งคลิปแต่มีหลายเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ วันนี้จะมีแขกมาบ้านนะคะ สุพีก็เลยตื่นแต่เช้ามาเก็บบ้าน แล้วก็เตรียมอาหารสำหรับรับแขกนะคะ ไปคั่วไปเลทีฟจะทำเป็นปอเปี๊ยะส่วนอาหารจานหลักเป็นผัดไทยนะคะ ง่ายสุดแล้ว เตรียมของเสร็จอาบน้ำแต่งตัวทาปากแดงๆ จะได้มีแรงพันปอเปี๊ยะใส่เสื้อกับกระโปรงที่เพิ่งได้มาใหม่และยังไม่ได้ซัก ยกแขนขึ้นว่าเป็นผมจ้าบ่แม่นขนขี้ตะแหล่สิยาวกว่าผมล่ะวันนี้ก็เลยจะมาแว็กขนโชว์เลยนะคะ ที่ไว้ขนให้ยาวนี่ไม่ใช่สไตล์นะทุกคนเป็นโรคจิตชอบแว็กขนตอนยาวๆ แล้วมันสะใจดี พวกเธอพากันนั่นกำจัดขนขี้ตะแลโดยวิธีใดกันจ้า เปิดเผยความลับมาซะดีๆ ล้างไม้ล้างมือเสร็จนะคะ แล้วก็มาทำการห่อปอเปี๊ยะต่อ วันนี้เราทำเป็นไส้ผักกับกุ้งนะคะ แล้วก็ตามมาติดๆด้วยของหวานเลยนะคะ ไม่พูดพร่ำทำเพลง จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากข้าวเหนียวมะม่วงค่ะผู้บ่าวบ้านนี้กินซุมือจ้าตอนไปเที่ยวไทยก็เลยอยากเฮ็ดให้พี่สาวกับหลานๆเพิ่นได้ลองเบิ่งจ้า ปอเปี๊ยะน้อยเราทำทั้งหมด ห้าสิบ อันนะคะ ไม่เหลือเลย ปอเปี๊ยะไส้กุ้งได้รับความนิยมมากกว่านะคะ หลังจากนั้นฉันก็ปล่อยพวกเขานั่งคุยกันแล้วฉันก็มาผัดไทยจ้าสิได้กินฮ้อนๆนี่นะคนเสิร์ฟก็จะเป็นพ่อหนุ่มจี้นะคะ เพราะว่านั่งใกล้ถาดที่สุดแล้ว นี่ตอนแรกฉันก็ลุ้นๆนะ ว่าทุกคนจะชอบไหมปรากฏว่ามีการตักเบิ้ลรอบสองเกิดขึ้นนะคะแต่มันจะมีบางคนนะคะ เบิ้ลสามรอบนั่นก็คือพ่อหนุ่มทิวนะคะนั่งมากหลายตอนไปเที่ยวอยู่ไทยกับสั่งแต่ผัดไทย ส่วนจี้นะ พวกเธออย่ากินหมดฉันจะห่อกลับบ้านวะซะ <laughs> สรุปห่อไปกินอยู่หมองเฮ็ดงานมืออื่นจ้าตบท้ายด้วยข้าวเหนียวมะม่วงและผลไม้นะคะ มีคนจะขอห่อกลับบ้านด้วย แต่ว่าเสียดายที่อันไม่เหลือ